เอาละครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของคนที่ชื่นชอบนารูโตะและโบรูโตะกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิป สิบ อันดับตัวละครในภาคโบรูโตะที่คนให้ความนิยมกันมากนั่นเองครับ โดยข้อมูลในวันนี้เนี่ยผมเอามาจากเว็บไซต์ ซี บี อาร์ นะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ข้างล่างนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้าไปอ่านเองนะ เอาละครับสำหรับข้อมูลในวันนี้เนี่ยจะมีตัวละครไหนติดอันดับแล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างเนี่ยไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เริ่มจากอันดับที่ สิบ นะครับ กับอุจิฮะซาราดะ มีคนโหวตให้ไปถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คะแนนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับ ที่แฟนๆเนี่ยจะเทใจไปให้กับซาราดะนะครับ เนื่องจากว่าซาราดะเนี่ยเป็นลูกของทั้งซาสึเกะและซากุระนะครับ สองตัวละครเอกจากภาคที่แล้วนั่นเอง และตัวละครซาราดะเนี่ยยังผสานความเป็นซากุระและซาสึเกะได้อย่างดีอีกด้วยนะครับ ทำให้แฟนๆเนี่ยรักแล้วก็ชื่นชมในตัวละครนี้อย่างดีเลยครับ อันดับต่อมานะครับกับอันดับที่ เก้า นะครับ ซึ่งตกเป็นของโฮคาเงะรุ่นที่ ห้า นะครับซึนาเดะนั่นเอง ได้คะแนนไปอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบ คะแนนนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่แฟนๆต่างชื่นชอบมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ภาคของนารูโตะนะ จนถึงโบรูโตะเลยทีเดียว ด้วยความที่ซึนาเดะนะครับเป็นถึงโฮคาเงะสาว และยังมีรูปร่างหน้าตาที่เรียกได้ว่าแจ่มเลยทีเดียวละครับ ทำให้ซึนาเดะเนี่ยได้ลำดับที่ เก้า ไปครองนั่นเอง อันดับที่ แปด นะครับ ล็อกลี ล็อกลีนะครับได้คะแนนไปที่ สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คะแนนนะครับ ตัวละครล็อกลีเนี่ยเดิมทีก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากทักษะนินจาของเขา แล้วก็รวมถึงบุคลิกของตัวละครอีกด้วย ซึ่งทำให้เราเนี่ยชอบตัวละครนี้ได้อย่างไม่ยากนักนะครับ เนื่องจากมีความตลกเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และยิ่งมาในภาคโบรูโตะเนี่ยแฟนๆยังสนใจในชีวิตเบื้องหลังของล็อกลีเป็นพิเศษอีกด้วยนะครับ เนื่องจากล็อกลีเนี่ยมีลูกนะครับที่ที่ชื่อว่าเมทัลลีนะครับแต่กลับยังไม่มีข้อมูลต่างๆของครอบครัวเมทัลลีเลยนั่นเองครับ ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างสนใจแล้วก็ให้คะแนนโหวตไปกับในตัวของล็อกลีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ อูจิฮะซากุระ ได้คะแนนไปที่ ห้าพันหกร้อยห้า คะแนนนะครับ ซากุระเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครเอกของภาคนารูโตะนะครับ จึงไม่แปลกใจเลยนะครับที่แฟนๆเนี่ยจะชื่นชอบตัวละครนี้นะครับในภาคของโบรูโตะอีกเช่นกัน อีกทั้งนะครับในภาคของโบรูโตะเนี่ยซากุระก็ยังมีบทบาทที่เยอะพอสมควรนะครับ ทั้งในฐานะของแม่ของซาราดะนั่นเอง รวมไปถึงนินจาแพทย์ที่เก่งมากๆอีกคนหนึ่งเลยนั่นเองครับ ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างชื่นชอบมาตั้งแต่ภาคของนารูโตะจนมาถึงภาคของโบรูโตะเลยทีเดียวครับ อันดับที่หกนะครับ อุซึมากิ ฮินาตะ คุณแม่ลูกสองนะครับ ที่ได้รับการโหวตไปถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง คะแนนนะครับ แฟนๆเนี่ยต่างให้คะแนนตัวละครนี้เนื่องจากพัฒนาการของตัวฮินาตะเองนะครับ ที่เติบโตมาจากเด็กหญิงขี้อายคนหนึ่งจากภาคของนารูโตะ จนกลายมาเป็นคุณแม่และเป็นนินจาที่เข้มแข็งคนหนึ่งได้นะครับ ในภาคของโบรูโตะนะครับ รวมไปถึงความเป็นนางเอกที่แท้จริงของเรื่องนารูโตะเนี่ย ที่ส่งผลให้ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อมาเรื่อยๆนะครับ ทำให้แฟนๆเนี่ยเทใจให้คะแนนตัวละครนี้ไปอย่างล้นหลามนั่นเองครับ เอาละครับ และแล้วก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับกับอันดับที่ห้านะครับ ซึ่งอันดับที่ห้าเนี่ยนั่นก็คือกาละนะครับ ได้คะแนนผลโหวตไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่สิบเก้า คะแนนเลยทีเดียวนะครับ กาละนะครับ คาเซคาเงะที่ครองใจแฟนๆมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ภาคของนารูโตะนะ เนื่องจากแฟนๆเนี่ยเห็นการพัฒนาการของเขาเนี่ยมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กเลยนั่นเอง จนถึงภาคของโบรูโตะที่กลายเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย จากเด็กที่เป็นปีศาจของหมู่บ้านนะครับ กลับกลายเป็นนินจาที่รักของทุกคน และกลายเป็นคาเซคาเงะผู้ยิ่งใหญ่นะ แต่กลับกันก็เป็นนินจาที่อ่อนโยน แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังนั่นเองครับ อันดับที่สี่นะครับ นาราชิกามารุ ได้คะแนนไปที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบหก คะแนนเลย ชิกามารุนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่มีบทบาทสำคัญในภาคของโบรูโตะนะครับ ทั้งหน้าที่ของผู้ช่วยโฮคาเงะและหน้าที่ของพ่อของชิกาเดอินั่นเอง และด้วยตัวบุคลิกของตัวละครเนี่ยที่เป็นตัวละครที่ฉลาดนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยต่างเทคะแนนให้กับเขานั่นเองนะครับ อันดับที่สามครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอุจิฮะซาสึเกะนะครับ ได้คะแนนไปที่ สามหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ถือเป็นคะแนนที่กระโดดจากชิกามารุมาอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ถึงเท่าตัวนึงเลยทีเดียว ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับกับตัวละครนี้นะ ที่จะต้องติดท็อปสามแน่ๆนะครับ ด้วยความเก่งความเท่และก็ความสุขุมต่างๆนะครับ รวมกันในตัวของซาสึเกะเนี่ยทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยต่างให้คะแนนกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวครับ อันดับที่สองนะครับกับฮาตาเกะคาคาชิ ได้คะแนนไปที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนนะครับ เป็นตัวละครที่ดังในทุกช่วงทุกจังหวะจริงๆนะครับ และคาคาชินะครับยังเป็นนินจาที่ดังและมีชื่อเสียงอีกด้วย อีกทั้งเนี่ยยังเป็นหนึ่งในนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดในโคโนฮะนะครับ รวมไปถึงความหล่อเท่ของตัวละครนะครับที่ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างพากันให้คะแนนเขานั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากอุซึมากินารูโตะนั่นเองครับ ได้คะแนนผลโหวตไปที่ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คะแนนเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าอีกหนึ่งเท่าตัวของคะแนนของคาคาชิเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องพูดให้เยอะนะครับกับเรื่องของนารูโตะนะ นารูโตะเนี่ยเป็นตัวละครขวัญใจเด็กๆรวมถึงแฟนคลับหลายคนอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ภาคของนารูโตะนะจนมาถึงภาคของโบรูโตะนั่นเอง นารูโตะเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแบกของเรื่องนี้อีกตัวหนึ่งก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่แฟนๆเนี่ยยังรักแล้วก็แล้วก็ติดตามพัฒนาการของตัวละครนี้เรื่อยมานะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะมีบทบาทที่น้อยลง หรือว่าการ show off ของพลังต่างๆเนี่ยจะน้อยลงก็ตาม แต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็ยังคาดหวังแล้วก็ยังชอบในตัวของนารูโตะอีกเช่นกันครับ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ในภาคโบรูโตะเนี่ยนารูโตะก็ได้คะแนนมากถึง เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าคะแนนเลยทีเดียว เอาละครับและนี่ก็คือ สิบ อันดับนินจาที่ได้รับผลโหวตมากที่สุดที่ผมนำมาฝากทุกคนนะครับ ทุกคนเห็นด้วยยังไงหรือไม่เห็นด้วยยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากดูอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ